ความไม่แน่นอนของกาลเวลา
พี่เฉินคะ พี่เฉินจะให้เทียนหมิงเซินมารังแกเราแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ
พี่กำลังหาทางอยู่หยง
จะทำอะไรก็รีบๆทำแล้วกันค่ะ แต่หยงว่ามันไม่ยอมหยุดแน่จนกว่าเราจะยอมขายบ่อนให้มัน
พี่ไม่ยอมปล่อยให้สิ่งที่ป้าสร้างมากับมือนี้ตกมาเป็นของคนอื่นหรอกนะ
แล้วพี่เฉินจะสู้กับมันได้เหรอคะถ้าอาหลี่เจียร่วมมือกับมันจริงๆ
การต่อสู้เนี่ย มันก็มีอยู่แค่สองทางเท่านั้นไม่แพ้ ก็ชนะ
หรือไม่ ถ้าพี่เฉินยอมแต่งงานกับพี่ลิลลี่ ทุกอย่างก็จบ
ถ้าพี่ทำแบบนั้น แล้วมันสามารถทำให้พวกเราทุกคนอยู่รอดได้เนี่ย พี่ก็ยอม
ลูกยังมั่นใจที่จะแต่งงานกับเฉินอยู่หรือเปล่าฮะ
ป้าพูดอย่างนี้หมายความว่าไงคะ
ก็ป้าไม่เห็นว่ามันจะมีประโยชน์อะไรอีกเลยอะ ถ้าใจเขาอยู่กับคนอื่น
ใจเขาจะอยู่กับใครเนี่ยก็ไม่สำคัญหรอกค่ะขอแค่ตัวเขาอยู่กับลิลลี่ก็พอ
ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจนะ อีกไม่นานเกินรอหรอก แต่ยังไงอะ ลูกก็ต้องช่วยตัวเองด้วยเหมือนกันนะ อย่าปล่อยให้เขาเนี่ยไปยุ่งกับผู้หญิงคนไหนอีก
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะป้า นางผักบุ้งเนี่ยลิลลี่ยังเขี่ยมันกระเด็นมาละ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนอื่นก็ไม่มีความหมายอะไรหรอกค่ะ แค่ขู่มันนิดเดียว มันก็กลัวจนหัวหดละ
สวัสดีครับคุณชมพู่
สวัสดีค่ะ คุณ
แกพาฉันมาที่นี่ทำไมอ่ะฉันไม่เคยมีเรื่องอะไรกับพวก
แกนะ ลิลลี่
ใช่ ฉันเอง
เธอเลวมาก แค่ผู้ชายไม่รัก ต้องลงทุนทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ฉันจะทำได้มากกว่านี้อีก ถ้าเธอยังไม่เลิกยุ่งกับฉัน
เธอไม่มีปัญญาหาผู้ชายแล้วเหรอ
ไอ้คนที่ไม่มีปัญญาหาผู้ชายเนี่ย คือเธอต่างหาก ฉันกับฉันเนี่ย เรารักกันมานานแล้ว แล้วก็กำลังจะแต่งงานกันเร็วๆนี้ด้วย
ไม่จริง ฉันไม่เชื่อ
ถ้าไม่เชื่อ ก็ดูนี่ซะ นี่เป็นรูปที่เราไปลองชุดแต่งงานด้วยกัน เห็นไหม เราสองคนเนี่ยเหมาะสมกันกับอะไรดี ไอ้คนที่หน้าด้านมายุ่งกับคนที่มีเจ้าของแล้วเนี่ย ก็คือเธอ
ช่วยไม่ได้ ก็เขามีใจกับฉันเอง
นี่แสดงว่าเธอเนี่ยนะยังไม่รู้จักธรรมชาติของผู้ชายดีพอ ผู้ชายอะ ลองผู้หญิงให้ชอบ เขาก็เอาทั้งนั้นแหละ ถ้าเธอไม่อยากเป็นของเล่นของฉันเนี่ย ก็เลิกยุ่งกับเขาซะ
ทำไมฉันต้องเชื่อเธอด้วย
ถ้าอยากจะลองดีกับฉัน ก็เอาสิ ฉันจะทำให้เธอเจ็บปวดยิ่งกว่านางผักบุ้งนั่นซะอีก
เธอทำอะไรเพื่อนฉัน
อย่ารู้เลย แค่จำไว้อย่างเดียวแล้วกัน ว่าเฉินเป็นของฉัน กลับเมืองไทยไปซะ แล้วเลิกยุ่งกับเขาอีก ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยนะ ฉันจะทำให้เธอเนี่ย นอนสงบนิ่งอยู่ที่นี่ตลอดไป เธอก็รู้นี่ ว่าฉันเป็นลูกสาว Mafia ถ้าจะทำให้คนอย่างเธอ หายไปจากโลกนี้ง่ายนิดเดียว พามันกลับไป
ครับ ไป
คุณชมพู่ คุณรู้ได้ยังไงว่าผมอยู่ที่เนี่ย
เลขาคุณบอกนะคะ ถ้าทางคุณดูเหมือนมีเรื่องไม่สบายใจ
ไม่มีอะไรหรอก เรื่องธรรมดานะ ชีวิตคนเรามันก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม
ผู้ช่วยคุณได้ไหมคะ
ขอบคุณมากนะครับ แต่คงไม่มีใครช่วยผมได้ นอกจากตัวผมเอง แล้วว่าแต่คุณเถอะ ยังไม่กลับเมืองไทยเหรอ
ทำไมคะ พูดทำให้คุณรำคาญมากเลยใช่ไหม
ผมไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น เพียงแต่ผมคิดว่าการที่คุณอยู่ที่นี่มันอาจจะไม่ปลอดภัยสำหรับคุณเท่านั้นเอง
แต่ผู้ยังไม่อยากกลับ ผู้รักคุณ
ชมพู่ คุณรู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณพูดอะไรออกมาเมื่อกี้
คุณเฉินอาจจะมองว่าผู้เป็นผู้หญิงหน้าด้านไร้ยางอาย แต่ผู้ก็อยากให้คุณรับรู้เอาไว้ว่าผู้รักคุณ รักมาตลอดตั้งแต่วันที่เราได้เจอกันครั้งแรก
แต่ผมไม่ได้รู้สึกกับคุณแบบนั้นคุณเข้าใจไหม ผมขอโทษ ผมขอโทษแต่ผมมีคนที่ผมรักอยู่แล้ว แล้วผมก็รักเขาคนเดียวด้วย
คุณลิลลี่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
แต่อย่างนั้นบอกผู้ว่า คุณกำลังจะแต่งงานกับเขา
ถ้าผมจะแต่งงานกับเขาก็คงเป็นเพราะว่าผมจำเป็น แต่ผมไม่ได้รักเขาแน่ๆ
ถ้างั้น คุณก็รักผักบุ้ง ทำไมอะคะ ผู้ไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมคุณไม่ตัดใจจากยายผักบุ้งสักที ป่านนี้ยายผักบุ้งอาจจะกลับไปคืนดีกับพี่มินเราก็ได้
ผมเสียใจนะ แต่คุณคือน้องสาวที่น่ารักของผมเสมอ ไม่มีอะไรมากกว่านั้น ไม่มีอะไรมากกว่านั้น
นี่ผู้ทำไมทำหน้าเหมือนคนอกหักงี้ล่ะ
พี่กรณ์
เฮ้ย เดี๋ยวยายผู้เกิดอะไรขึ้น
เขาไม่รักผู้ ผู้เสียใจ
นี่ยายผู้ ก็พี่บอกแล้วไงว่าให้ตัดใจ เลขอย่างนะผู้ชายก็ไม่ได้มีคุณเฉินคนเดียวในโลกซะหน่อย
ผู้รู้ แต่ผู้ลืมเขาไม่ได้
ลืมได้เดี๋ยวอีกหน่อยก็ลืมตัดใจนะคิดซะว่าเขาไม่ใช่ของเราแล้วกันเนอะ
ผู้จะพยายามค่ะ กลับบ้านแล้วเถอะนะพี่กรณ์ ผู้ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
เฮ้ยถ้าแกอยากกลับแกกลับไปคนเดียวดิคือพี่กำลังจะไปได้ดีคุณเตยยงเลยอะคือพี่ไม่
ก็ได้ พูดกับคนเดียวก็ได้ ให้มันรู้ไปสิว่าพี่กรณ์รักคนอื่นมากกว่าน้องตัวเอง
เฮ้ยเดี๋ยวยายผู้คือมันไม่ใช่อย่างนั้น
แล้วมันยังไงล่ะคะ
ก็ได้เอา กลับก็กลับ แต่ว่า พี่ชวนคุณเตยยงไปเที่ยวบ้านเราด้วยนะ เอา ยายผู้
เราแต่งงานกัน
ว่าคืนและวัน